พี่ไม่รู้จะไปไหนอ่ะเองจะไปไหนอ่ะหลอด
ขออนุญาตฟังเพลงนะ
พี่ขอติดรถไปด้วยดิ
ได้พี่ อย่าหาตัวตามกระดาษ
support ม้าหนูได้นะคะพี่พี่สุดหล่อทั้งหลาย ม้าหนูร้องเพลงเพราะมากๆแล้วก็สวยมากๆ
โอ้ยขอบคุณครับใครอ่ะ
ผมเอง
ผมเองครับผมเอง
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับน้องบิ๊ก
ไม่เป็นไรครับ
เสียงใครวะ
อุ้ยขอบคุณครับ
เอาไปหนึ่งร้อยครับ
ขอบคุณครับ
มา
อ้าวไอ้หลอด
อีกหนึ่งร้อยครับ
ฟ้ามืดจังเลยเพื่อน
ครับ
ฮัลโหลว่าไงแบงค์เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่กลางกลางแบงค์
ไอ้หลอดฟ้าอย่างมืดอ่ะมึงดูดิ
โอเคแบงค์โอเคแบงค์
ร้องต่อเลยม้า
เหมือนฝนจะตก
เออเดี๋ยวกูไปหาแบงค์เดี๋ยวกูไปหา
ถ้าฝนตกนี่เป็นไงวะเพื่อน
ฝนตกมันจะแบบมีคนตายมีคนสลบหรือเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนฝนตก
แบงค์โทรมา
รถเข้ามาข้างในได้ไงอ่ะ
ถ้าฝนตกอะไรแบบ
ฟ้าร้องอะดิ
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้องอ่ะเออ
เฮ้ยมึงเจอหน้ากูนี่แบบจะไม่ทักทายกันดีๆเลยเหรอ
เพื่อนทำอะไรเพื่อน
เฮ้ยทำไมแฟชั่นเต็มตัวเลยอ่ะ
กูเพิ่งเปิดได้
มีกระชาเหรอ
ไม่ใช่กระชาเพื่อนมันเป็นแพ็ค มีให้สุ่ม
หมายถึงว่าเติมซื้อแพ็คใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ชี้อ่ะ
มึงมาเดินมาเดินเล่นหาใครเนี่ยหาตัวสาวแน่นอนอ่ะตรงเนี้ย
เออก็เข้ามาเดินเล่นเพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งสร้างตัวเสร็จอะไรเสร็จเลยเนี่ยเพิ่งวางเข้ามาเลยเนี่ย
ดีดีเออ
ว่าจะมาหาแบบกระทืบไอ้
เอามีตังค์ใช้ยัง
ไม่มี
อ่า
อ่าเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งครับเสียเสียแบงค์เอ้ยเสียบ๊อบ
อ่ะถือว่ามึงเคยให้กูอ่ะอันนี้ไม่มีใครรู้นะคือมึงเคยให้ที่กูที่สตาร์ทาวถูกไหมอ่ะมึงจำได้ไหม
เออ ไม่เป็นไรหรอกกูเต็มใจให้
ที่กูให้มึงนะ
อ่ะลูกกดไงอ่ะ
กดรับไปเลย
ใช่เหรอมันมัน
ใช่เพื่อน
ใช่เหรอมันขึ้นมาเปย์นะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่กูให้ตังค์มึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันมันคือโอนเงินคนใกล้
หวังว่ามึงคงจะไม่หลอกกูนะกูเพิ่งเข้ามานะกูมีตังค์ติดตัวแค่ห้าพันนะ
จะไปหลอกมึงล่ะ
ขายแฟชั่นครับผมขาย
ไอ้บ๊อบ
ขายแฟชั่นครับผม
กูทำกับกูอย่างนี้เหรอกูเพิ่งสร้างตัวเข้ามานะเว้ยกูทำกับกูอย่างนี้ใช่ปะ
ผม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 หัว
แบงค์กูทำกับกูอย่างนี้เหรอมึงเห็นใจผู้เล่นใหม่เลยดิ
ไอ้เหี้ยอ่ะลอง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 
ห้าพันมันมีค่ามากเลยนะ
เลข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 
หนึ่งสามสี่หนึ่งเพื่อน
กูให้มันหมื่นหนึ่งอาแถมให้ด้วยอา
เฮ้ยเอาดีๆให้หมื่นหนึ่งเลยเหรอไม่โดนหักค่าธรรมเนียมใช่ปะ
ไม่โดนเพื่อนคือกูฟาร์มเหนื่อยมากเลยนะที่เนี่ยฟาร์มเหนื่อยฟาร์มเหนื่อยจัดอะแต่กูให้เงินมึงอะมันอาจจะดูน้อยนะ
ขอบคุณครับ
เอามันมันอาจจะดูน้อยนะแต่ว่ากูมีหมื่นสองกูให้มึงหมื่นหนึ่งอะกูขอเหลือสองพันไว้
ไม่แค่มึงให้กูก็ดีใจแล้วกูไม่ได้มองว่าน้อยเลยนะเว้ยเพื่อน
เออ
เพื่อน
แต่แต่ที่นู่นกูให้มึงเป็น M เลยเพื่อน แต่แต่กูไม่ได้บอกว่ามึงให้น้อยนะ
พี่พี่ชายครับ
มึงเป็น M เลยเพื่อน
อุ้ย
พี่ชาย
สาวทักฟ้า ฟ้าสาวทักฟ้าฟ้า
พี่พี่ชายครับ
เรียกใครครับ
เรียกใครครับเนี่ย
สักคนก็ได้ครับพี่
ครับครับว่าไงครับ
อุ้ยเฮีย
วอเออวอซอนไปทางไหนคะ
อุ้ยบ๊อบ
เนี่ยวิ่งวิ่งทะลุต้นมะพร้าวต้นแรกนะครับเนี่ย
ทะลุไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ ลองดูครับเอามันจะมีที่ให้เอาหัวโขกต้นมะพร้าวครับให้เข้าไปได้เนี่ยทำเหมือนคนเนี่ยครับโขกไปเลยครับโขกเนี่ย
ต้องวิ่งไวกว่านี้
โขกโขกแล้วโขกแล้วโขกเลย
หกเลย
วิ่งครับวิ่ง
ไม่ไม่ไม่มันมันต้องใช้ไม่ไม่ได้
ช
โขกแล้วโขกเลยโขกเลย
มันเข้าไม่ได้อะ
มันต้องใส่ต้นมะพร้าว
ใส่แล้วครับพี่มันเข้าไม่ได้อะ
ไฟต้นมะพร้าว
เนี่ยครับเข้าไปแล้วน่ะเห็นไหม
ใส่ต้นมะพร้าว
ใส่ใส่ใส่มันนะครับใส่ต้นมะพร้าว
ไอ้เหี้ยโคตรกามไอ้เหี้ยเกียวนี่กามมากนะนั่นแหละครับนั่นแหละครับสิบทีครับสิบทีสิบทีครับสิบที
เข้าได้ยังครับเมื่อไหร่จะเข้าได้อะครับ
สิบทีครับสิบทีใกล้ละใกล้ละ
พี่ครับหัวแตกหมดแล้วอ่ะหนูยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะพี่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับ
เมื่อไหร่อ่ะพี่ได้หรือยังคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไหนอ่ะ
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวใกล้เอ๋อแล้วครับน้องไม่เห็นเหรอครับมันมีให้กด E เนี่ยมันจะเข้าได้ไหมนะครับวิ่งวนอยู่อย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเอาเอาเอา
ขอโทษครับจงใจกด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไอ้บ๊อบเมื่อกี้เขาแบบขอบคุณคุณสตาร์บอยด้วยอ่ะเพื่อนนักร้องอ่ะนักร้องอ่ะ
ใช่เหรอ
ไป donate เงินให้เขาอาทีละหนึ่งบาทอ่ะแล้วมันมีคน donate สามพันเขาไม่สนใจเลย
เอา
donate ทีละหนึ่งบาท
บอกเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เมื่อกี้กูยืนคุยมึงอยู่อยู่ดีมันมีแค่อะไรพุ่งออกหน้าจอมาไม่รู้
อะไรพุ่งวะ
ไม่รู้อะไอตัวแลบลิ้นอะ
อ๋อไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์แล้วแม่งกรี๊ดอย่างดังไงไอ้เหี้ยมึงลองสังเกตดีๆมึงมึงมึงได้สังเกตป่ะว่ามันเจาะลิ้นด้วย
กูไม่ได้สังเกตขนาดนั้นไอ้สัตว์
อ่ะไม่สังเกตเดี๋ยวเอาอีกที
อย่าพอแล้วมึงอ่ะสรุปมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่กูจะทำได้ไงล่ะไอ้เหี้ยกูอยู่กับมึงเนี่ยมันแลบลิ้นด้วยมันแลบลิ้นเสร็จแล้วมันเจาะลิ้นตรงปลายอ่ะได้สังเกตไหมล่ะ
อันนี้แบบมึงมองขนาดนี้มึงเป็นคนมึงเป็นคนเลือกมาหรือเปล่าเนี่ยรูปเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนกูโดนบ่อยไงโดนจนจำรายละเอียดได้แล้ว
อ๋อ
แล้วแก๊งนี้มันเป็นไงบ้างเพื่อน
แกงที่นู่นเหรอ
ใช่
ตอนนี้ตีกับโอเวอร์อยู่เพื่อน
อุ้ยเยส
แต่โดนโดนนำนะสกอร์โดนน
โอ้มึงอ่อนให้เขามึงพูดกับกูบ่อยมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ำเออกูต่อให้เดี๋ยวแบบกูแบบแก๊งเขาเพิ่งขึ้นมาด้วยไง
แบบชอบ ชอบให้ศัตรูนำไปก่อนอะไรเงี้ยชอบชอบพูดทำนองเนี้ย
เออเดี๋ยวค่อยทอนคืน
แล้วมึงทอนไวด้วยดิใช่ปะ
ใช่
มันตอนเสียไม่ได้เลยใช่ปะที่ที่มึงเล่นล่าสุดอะที่สกอร์นำนำอยู่แล้วโดนทอนเละเทะ
ฮะ
ทิ้งห่างแพ้หมดเลยอะไรนั่นน่ะ
ฮะ ใครเพื่อน อันนี้หมายถึงใครชนะ
อ๋อกูจำผิด
พี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยด้วย
จำผิดกูจำผิด
พี่พี่กระหังกระหังจ้านี่พี่ผมพี่
จำผิด
แล้วเราเมื่อไหร่ lk จะจะได้ตีครับเนี่ยที่เนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยตียังไงอะอาวุธยังไม่เข้าเลย
เอ้าเราไม่ได้ trade อาวุธมากันเหรอจากซัมไอ้
เทรดเทรดแต่ว่ามันจะลงเป็นแผ่นไงลงเป็นแผ่น
ไม่เห็นให้มัน
ฮัลโหลว่าจะไหน
ได้แก๊งใหม่ๆเขาตามทันไง
คือถ้าแผ่นแรกแผ่นมีดแผ่นไม้อะไรเงี้ยคนที่ trade มามีดไม้ที่นู่นก็ก็ได้
ใช่ เลยใช่
เราก็ต้องรอแผ่นปืนอะไรก็ก็จะค่อยๆมาเรื่อย
ใช่ใช่
ๆไอ้เราบางคนมันจะรอไหวเหรอคนที่ trade มา
ไหนถามกันหมดแล้ว
ดีนะไอ้เหี้ยที่นู่นกูมีแบบมีปากหลามมีสวิปเบตอะไรเต็มเลย แต่กูลืมไปลงชื่อ trade อ่ะเขา trade ให้ด้วยปะ
ที่เมืองไหน
ตัมเดย์
น่าจะได้นะมึงไปคุยกับไอ้บอลดิโดนไอ้บอลด่ากูให้โดน
ไอบอลรุ่นใหญ่รุ่นโตเหรอ
เออมึงไปคุยกับบอลไอ้บอลบอกได้ได้เลยอ่ะมึงดูนะมันไปถามโดนไอ้บอลด่า
เอาจริงป่ะกูกูให้กูแบบกูดูผ่านจานดาวเทียมเหมือนกูเห็นอะไรนะแก๊งอะไรนะ mkk อะไรป่ะเห็นต่อยชนะใครวะสี่ศูนย์อะ
อ๋ออันนั้นมัน
กูไม่รู้นะว่าแก๊งใครกูไอ้นี่กูอยากรู้เฉยๆเขาเล่นกับใครวะ
แก๊งกูนี่แหละก็แพ้เขาไงแพ้ต่อยเขาหมัดเขาไง
ใช่เหรอ
เออ
ห้าพัน
ฮะ lk แพ้ mkk เหรอ
ใช่ใช่มันก็เรื่อง
สี่ศูนย์เลยเหรอ
เออมันก็เรื่องปกติปะวะไอ้เหี้ยอะการทำการทำแก๊งมันก็ต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วถูกไหมล่ะเหมือนที่มึงแพ้มาตลอดเนี่ยไม่ค่อยชนะใครเลยอะ
ฮะ
ไปขายชุดตู้มา
มันอยู่ที่ว่าเรารับ
พูดงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูหน่อย
ไม่ใช่เพื่อนก็ยกตัวอย่างไงบอกว่าก็ไม่มีใครแบบมันจะชนะไปตลอดหรอกถูกไหมล่ะ
อ่า
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
กูเห็นส่วนใหญ่กูเห็นแบบไอ้นี่ไงแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบท่านผู้ชมหลายๆคนที่เขาแบบนั่งดูแบบคนต่อยกันอะไรเงี้ยเขาชอบกินไงลอง lk ลอง lk อะไรเงี้ย
รู้ดิเขาก็รู้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองว่าทุกแก๊งมันลอง lk อ่ะ
เออ
รู้อยู่แล้วนี่
กูก็เลยงงไงตอนแรกกูคิดว่าไม่ใช่พวกมึงนะเว้ยที่แพ้ mkk อ่ะ
อ่อนให้ให้ด้วยส่วนหนึ่งให้กำลังใจ
mkk นี่บอสบอสคิวคุมอยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนให้กำลังใจน้องคิวเขาน้องคิวเขา
อุ้ย
เออพูดง่ายๆคือเออก็คือให้กำลังใจแบบมีกำลังใจทำแก๊งก็เลยให้ชนะไปสี่ศูนย์วันนั้นเพราะวันนั้นบอสคิวนำทัพด้วยแล้วชนะก็คือน้องฮึกเหิม
ต้องใช้บัตรแล้วพี่
น้องฮึกเหิมเลย
เอาแล้วพี่ช็อปเขาไม่ได้นำแล้วเหรอให้บอสคิวนำแล้วเหรอตอนนี้
ใช่เขาอันนี้แล้ววางมือแล้ว
เชี่ย
คอยเป็นแบบผู้อาวุโสคุมแก๊งอะไรเงี้ยแล้วแล้วอันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเพื่อนฮิโรชิอ่ะฮิโรชิอ่ะ
ทำไมวะ
โหดป่ะตอน
เป็นยังไงเป็นยังไงคือ
ไม่ก็หมายถึงว่าแก๊งโหดไหมตอนนี้อะไรเงี้ย
ก็ปานกลางไม่ได้โหดมาก
ก็จะโหด
ว่างๆนะซ้อมกันหน่อยไหมล่ะเพื่อน
อะ
ว่างๆนะซ้อมกันหน่อยไหมล่ะ story mode อะไรอย่างเงี้ย
จะไหวเหรอวะเพื่อน น่าไหวมั้ง
กูก็ไม่ไหวกูแค่อยากเล่นเฉย
ไม่ใช่กูถามว่าแก๊งมึงอ่ะจะไหวเหรอ
กูก็บอกว่าพวกกูไม่ไหวไงกูแค่อยากลองเฉย
ได้อยู่นะเดี๋ยวไปช่วยซ้อมให้แบบพัฒนาขึ้นน่ะได้อยู่
ได้
ไม่ติดไลค์
แต่แต่ล่าสุดที่ไปเล่นกันมันมันจบเท่าไหร่วะเพื่อนแต่ตอนนั้นกูไปตอนนั้นกู
จำไม่ได้นะ
เล่นนะ
จำไม่ได้
น่าจะโดนแบบยับเลยปะ
จำไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเลย
โอ้ เอาละนะเอาตัวหลักมาหมดปะตอนซ้อมกับ เอ็ม ดี อ่ะ
เอามาหมดเอามาหมดตัวตึงๆ
เอาตัวหลักมาหมดเลยเหรอ
แต่แค่ไปลองแบบลองสนามดูเฉยๆไงเราก็เอออยากรู้ว่ามันเล่นยังไงประมาณไหนรู้แล้วก็
ถ้ากูจำไม่ผิดตอนนั้นโดนแปดสองป่ะวะใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ใส่ใจเลยก็คิดว่าแบบ ไม่ชอบเป็นพวกไอ้นี่ไงแล้ว หมูสนามจริงสิ่งสนามซ้อมอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อคือจะบอกว่าในคือตรงนั้นอ่ะคือเราแผนอะไรเราก็ไม่อยากให้ใครรู้ถูกปะล่ะ
ดูแผนดูแผนเก็บแผน
เออ
รายละเอียดอะไร
แค่แต่แต่แพ้แปดสองเลยนะเว้ย
ก็ไม่ได้แพ้บ่อยขนาดนั้นนะฮิโรชิก็ตบเละเทะเลยปะวันนั้นอะใช่ปะ
เละเลยเหรอวะถ้ากูจำไม่ผิดมันมันห้าต่อเจ็ดปะ
ก็แพ้
มันก็ไม่ได้ต่างเยอะ
แพ้อยู่ดิแพ้
เออแต่มันก็แพ้แหละแต่แต่มันก็ไม่ได้ต่างเยอะไงแต่แต่ตอนซ้อมเอ็มดีกูว่ามันต่างเยอะเกินนะเว้ยแปดสองเลยอ่ะ
มันก็ต่างเยอะอยู่เพราะว่า เอ็ม ดี เขาก็เก่งไงแต่
เออ
ที่ที่แพ้เพราะ เอ็ม ดี เก่งแต่ว่าที่ชนะฮิโรชิเพราะฮิโรชิกากถ้าพูดให้พูดตรงๆอ่ะกากเลยเพราะว่า
ชนะสองสาม win เนาะ
หนึ่งเลยคือเล่นสคริปต์ตัวเองด้วยแล้วก็ยังแพ้อีก
อ๋อ
แบบสคริปต์ที่ตัวเองเล่นทุกวี่ทุกวันเล่นถนัดก็ยังแพ้อีก ก็เลยมองโบไป
แต่มันจบห้าเจ็ดเองนะเพื่อนมันตามแค่สอง win เองนะ
นั่นแหละ
มันเละขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะถือว่าอ่ะสำหรับกูมันถือว่าเละเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนเพราะว่าหนึ่งเลย ฮิโรชินั้นเล่นสคริปต์นั้นเป็นธรรมชาติ
อ่า
แต่ LK เนี่ยมันเล่นสคริปต์อะไรคนละแบบเลยคนละแบบกัน
LK เล่นชุบปะ
ชุบ
อ่ะหมายถึงว่าอุ้มชุบไหม
อุ้มชุบแต่ว่าสคริปต์ไม้สคริปต์มีดหรือว่าเออสคริปต์การชุบมันก็คนละแบบรูปแบบกันไงเข้าใจไหมล่ะ
อืม
อืม
แต่ได้ข่าว
แต่ก็ก็เก่งแล้วก็เก่งแล้วแหละก็เก่งใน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 เขาเรียกในเพดานที่แบบฮิโรชิมันจะเป็นแล้วอ่ะก็ได้เท่านั้นแหละ เต็มที่แล้วอ่ะ จะรู้อยู่ว่ามันมันพอมันได้สูงสุดประมาณเนี้ยใช่ไหมล่ะ
เออก็น่าจะใช่แหละก็น่าจะสูงสุดเท่านี้แหละ แต่ว่างๆนะซ้อมกันหน่อยก็ได้นะ
ได้เพื่อนได้เลย จะเอาวันไหนอ่ะ
อ่า
เอาวันไหนเพื่อน
สิบสามไหม
สิบสามเหรอ สิบสามน่าจะได้อยู่ปะวะเดี๋ยว หลอดลองถามจุ้งที่สิบสาม
สิบสามอะไรดูให้
สิบสามกี่โมงอ่ะเพื่อน
ไม่เรามีนี่สิบสี่นะ
สิบสามหลังสามทุ่ม
อันนี้มึงเหรอไอ้ละ
เออ
สิบสามสามทุ่มไอ้ละ
มีรีเฟกนี่
เอกแล้ว มีวันอื่นไหมเพื่อน
หรือเปล่าวะ
แป๊บนึงนะ
เอาจริงๆถ้าแบบตามตรงก็อยากไปเล่นกับฮิโรชิเหมือนกันก็ มันก็แบบ
มีสิบสองอ่ะมีสิบสอง
เออ
สิบสองว่างใช่ไหม อ่ะสิบสองก็ได้ครับสิบสองก็ได้ story น่าจบ
จะได้แบบไอ้นี่ไงก็ คือพูดตรงๆก็คืออยากไปเล่นด้วยเหมือนกันไปซ้อมด้วยเหมือนกันเพราะอยากให้น้องๆมัน relax
เอางี้เอางี้กูขอแบบ buff เต็มระบบเลยได้ปะ
เกี่ยวอะไร
ขอแบบ buff เต็มระบบเลยได้ไหมแบบ feel story เลย
จะไปบ้าไปเบียวอะไรขนาดนั้นดิเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย เล่นซ้อมก็ซ้อมดิบับอะไรแบบ ไปขอสคริปต์ถุงห่อก็มาห่อด้วยเลยไหมล่ะอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวมันมีนะระบบห่อมีนะ
เออ
ระบบใหม่
เออก็มีก็เห็นแล้ว เล่นเอาสนุกพอแล้วเราเอาเราเอาสีสันดิเราไปเอาแค้นเอาเครื่องกันทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอาแขนเอาคือมันก็สนุกสนุกไง
ก็ เล่นซ้อมแบบเอาฝีเอาแบบ แบ่งปันฝีมือน่ะถึงจะมีให้กูน้อยก็เถอะกูว่า อัพหมดอ่ะ
หมายถึงมีของน้อยเหรอ
ใช่เออหมายถึงของ
อ๋อ
มึงกักไงมึงปล่อยออกมาน้อยกูรู้มึงมีเยอะ แต่ตอนซ้อมล่าสุดอะไอเจ็ดห้าแล้วนะกูก็ดูออกว่ามึงแบบมึงกักกักกันไว้เยอะแบบอยากดูเชิงว่าเออ โอเคมันแข็งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูออกหมดแหละ รอบนี้มึงคงจัดเต็มเลยใช่ไหมล่ะรู้
ไอ้บ๊อบไปทำอะไรเพื่อน
เนี่ยคุยไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามาฟ้ามา
ไม่รู้ไม่รู้อะไรวะ
ไอ้ฟ้ามาสายฟ้าไงสายฟ้า
สวัสดีครับ
เนี่ยนะสวัสดีครับ
เออมันจะมาชวนซ้อมนี่ไงวันที่สิบสองเนี่ย ลองไอ้ฟ้าฟ้าลองคุยกับไอ้นี่ดิเซฮายดิเรื่องซ้อมอ่ะ ขอแบบอะไรนะเมื่อกี้นี้
ปั๊บเต็มระบบ
เอาดิ แต่จะทำไปทำไมอ่ะเพื่อน เหมือนเหมือนซ้อมนะมันเหมือนไม่เต็มบาทอะไปบัฟเว็บอะไร
ก็เล่นสนุกสนุก
ได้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 
เออ
อันนี้เอาตัวอีสปอร์ตมาแบบเต็มเบลเลยปะเนี่ย
ไอ้มีเอาออกไปหมดแล้วน้องไปซ้อมอีสปอร์ตเลยไม่มีเลยอีสปอร์ต
มีตัวฟาร์มอ่ะ
อืมตัวฟาร์มงกงกอ่ะ
ผมผมส่งเรื่องให้พี่โนแล้วอ่ะ เออเขาดูอยู่
รอบนี้น่าจะโดนหนักหน่อยนะ
โอ้โห
เพราะว่า
กูขอเงียบฟังกันนะ
เอาแบบเล่นแบบไหนกักหลังไฟกักแอบ
ตอบ story
กูขอเงียบฟังแล้วนะ
ก็ต้องเรียกฝั่งนู้นมาคุยด้วยแต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยเข้าเลย
มาแล้วนะ
แอบได้ไหม
เล่นเล่นกักหลังไฟดีกว่า
อืม
มันจะได้เหมือนเหมือนกัน
ผมจะเล่น story เขายังไง
หลังไฟใช่ไหม
ตีสามแล้วก็ออก
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เพราะที่นี่เล่นไม่ได้เอาศพขึ้นรถไม่ใช่เหรอ
ใครแพ้ก็ โดนไปว่ะ อ้หี้ย
ใช่
กูไม่ได้ซ้อม กูนั่งทำงานอยู่แหละ
ฮัลโหลครับมีมีมีเดิมพันหมัดไหมครับอยากอยากต่อยอ่ะ
มีเอ้ยมีเต็มเลยวัยรุ่นต่อยเต็มเลยมึงลองโพสต์ดิ
โดนนะ
แต่มึงโดนนะ
เทพเจ้า
เออมีแต่พวกเทพเจ้าสิงสาราสัตว์อะ
เทพเจ้าดาวเหนือ
มันตาม
หมัดเทพเจ้าอ่ะ
ไอ้แพ้ก็โดนอะแต่กูไม่อยู่โดนกับมึงแน่นอนอะกูไม่ได้ไปซ้อมเออโทษที
นั่นแหละ
โพสต์เลยฟ้า
มีดไหมมีดไม้ไหมสายฟ้าเยอะเลยนะมีดไม้
ฟ้าโพสต์เลย
มันมันมี war zone ด้วยเหรอ
มี
มี
สิงสาราสัตว์เต็มไปหมดอ่ะมึงอาจจะรวยจาก
เออ
war zone เลยก็ได้นะ
ถูกพวกสิงสาราสัตว์อ่ะพวกออสออสอะไรเงี้ย
ฮะไอออสเล่นอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
คนละออส
คนละออส
หมายถึงติดออสอะนะ
สิทธิเอกอะสิทธิเอกอะ
เออ
หมายถึงติดเอกออสเหรอ
เอกอาจารย์โรเบโตอะ
ครับอะไรเราหายนะ
เฮ้ยมึงกับกูมึงกับกูไหมมึงกับกูไหม
หยอกเลยเนี่ยใจร้อนอย่างเงี้ย
ไม่ สายฟ้ามันไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เออมึงจะไปเดือดร้อนทำไมอ่ะ
เออ
ไม่ใช่
กูพูดถึงไอกา
เป็นไม่ใช่เหรอ
ของตู้นี่คือรับรับซื้อ
พูดถึงไอกาเดือดร้อนแทนเขาทำไมล่ะ
ถ้าทำ
เออ
ก็คือฟาร์มฟาร์มในวันนั้น
ไปอ่านเจอมาเฉยอันนี้มึงลองโพสต์ดิโพสต์หาเดิมพันหน่อยฟ้าแบบมีลืมมาเพื่อนสาระแล้วมึง
วอร์โซนอยู่ตรงไหนวะ
น่าจะนี่ไงเนี่ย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 เข้าไปดิ เนี่ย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 เข้าไปเลยเนี่ยแล้วมึงจากไปแบบหามีหมัดหาแลกปากครับอะไรเงี้ย
เฮียแบงค์
มันโดนเราแน่เพื่อนมึงเชื่อกูดิซ้อมสิบสองอะ
โดน
โดนอะโดนเละเทะอะหนักกว่าเดิมอะเสียกำลังใจ
ยังไงก็โดน
มันเสียกำลังใจนะเว้ยมันไม่กลัวหรอกอุ้ยไอเด่นไปเป็นนายกเฮีย